นะครับ นะ เอาเป็นว่านะครับเอาเป็นว่าถ้าทุกคนชอบนะครับเอาไปเรียนได้นะครับเนาะ ผมถือว่าผมเอามาแบ่งปันนะครับถือว่าผมเอามาแบ่งปันเนาะอันไม่อันดังไม่ดังอะไรยังไงให้ทุกคนตัดสินเอา นะครับแต่ถ้ามันแต่ถ้ามันดังเกินหรือมันหาซื้อไม่ได้หรือดูแล้วมัน มันบ่เป็นตะเลนนะครับผมแนะนำเลยถ้า ถ้าทุกคนคิดแล้วไม่บ่เป็นตะเลนก็คือบ่บ่เล่นเลยนะครับนะแนะนำว่าไม่ต้องเล่นเลยนะครับนะชุดนี้ นะครับ โอเคบอพี่น้องนะครับอ่ะพร้อมหรือยังจ้าทุกคนพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วใครที่ยังไม่แชร์ขอคนละหนึ่งแชร์ครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับฟังทางนี้จ้ะ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับทุกคนพิมพ์คำว่าสวัสดีพร้อมกับแชร์คนละหนึ่งแชร์นะครับใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มไม่มีกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซนะครับอ่ะแนวทางวันนี้ให้ฟรีแจกฟรีนะครับเนาะให้ฟรีแจกฟรีนะครับแนวทางที่ผมได้บอกมานะรัฐบาลแตกต่อเนื่องแล้วสามงวดติดนะครับงวดแรกเข้าตัวรูดนะครับงวดที่สองเข้าอ่าเลขระหว่างนะครับเก้าห้าเนาะเก้าห้านะครับอันนี้ใครได้ผมก็ดีใจด้วยนะครับแล้วก็งวดล่าสุดนะครับ ผมให้ไปสายด่วนหนึ่งหกนะครับเนาะให้สายด่วนไปหนึ่งหกนะครับก็มีคนได้ งวดนี้นะครับ งวดนี้ภาวนานะครับภาวนาขอพรนะครับขอโศกขอลาภเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพี่น้องนะครับนะจากที่เราได้ไป ทำเหตุบุญเหตุท่านนะครับที่มาดูไลฟ์สดในครั้งนี้นะครับก็ขอให้เฮานะครับ ขอให้เฮา ถือเลขถือหวยรวยเบอร์ไปน้ำกันนะครับบ่ว่าจะเป็นเลขตัวใดนะครับชุดใดก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ร่ำรวยไปน้ำกันนะครับเนาะ <coughs> ไม่เกี่ยวนะว่ามันจะเป็นเลขดังหรือไม่ดังนะครับ ขันเจ้าของมักนะครับจังได้ผมก็ ผมก็เชื่อว่าคันทุกคนมักจังได้ทุกคนก็หาซื้อได้คือเก่า นะครับ <coughs> เจเล็กสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะฝากแชร์ด้วยนะ <laughs> ไม่ต้องแชร์เยอะนะไม่ต้องแชร์เกินสามแชร์นะครับใครเข้ามาแล้วไม่ต้องแชร์เกินสามแชร์จ้ะ อ่าไม่ต้องแชร์เยอะ สวัสดีคุณบัวรอนนะครับสวัสดีครับ <coughs> โอ้มีคนเพิ่งเข้ามาเยอะเลยนะเนี่ย <laughs> พิมพ์สวัสดีตั้งเยอะเลย <laughs> สวัสดีคุณดาวพิษลมนะครับงวดนี้เฮงๆปังๆคุณวิราวันนะครับโอเคจ้ะ อ่า เอฟ ซี ประจำมาแล้วมาแล้ว <laughs> เอฟ ซี ประจำมาแล้วพี่น้องนะครับ ที่ผมคุยอยู่ตอนนี้นะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากให้นะ อยากให้ครับแต่อยากให้ทุกคนมาพร้อมๆกันแล้วก็ให้ปล่อยทีเดียวเลยนะครับเพราะว่า ผมไลฟ์สดเสร็จนะครับคือลบคลิปนะครับไม่เก็บไว้จ้ะเนาะลบคลิปนะครับไม่เก็บไว้เพราะฉะนั้นนะครับใครที่เข้ามาดูทันไลฟ์สดนี้นะครับ นะ เข้ามาดูทันไลฟ์สดนี้นะครับคือไม่ต้องไปดูย้อนหลัง นะไม่ต้องไปดูย้อนหลังถ้า ถ้าอยากได้เลขชุดนี้อีกนะครับเดี๋ยวผมสิสรุปให้พุ่นละวันที่หนึ่ง <laughs> วันที่หนึ่งธันวานะครับถ้าใครอยากได้เลขก่อนอั้นชุดนี้อีกจะสรุปให้อีกหนึ่งธันวานะก็กว่าจะถึงนั้นนะครับก็คิดว่ามันน่าจะดังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนาะอ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาพี่น้องนะครับอ่ะทุกคนฝากแชร์ด้วยจ้ะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวแรกนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตัวเปิดตัวหน้าของเรานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวหน้านะครับอ่ะตัวหน้าโอ้ย สมุด สมุดเนี่ย ผมว่ามันไปผ่านมรสุมมานะครับ สมุดคำนวณผมได้นี่ <laughs> สมุดคำนวณผมได้นี่พี่น้องนะครับนะ อ่าสมุดคำนวณผมอ่าโอเคนะครับ ก่อนอั้นรัฐบาลนะครับอ่าย้ำว่าเป็นแนวทางรัฐบาลนะ ตัวแรกนะครับตัวหน้าคือตัวนี้จ้ะ ใครชอบนะครับใครชอบ หาไว้เลย นะครับใครชอบหาไว้เลยนะครับหาไว้เลยจ้ะตัวแรกเป็นเลขเจ็ดเกือบมาไม่ทันจ้ะ นั่นแหละครับเป็นอีกหนึ่งเหตุผล ที่ผมต้องรอนะครับเพราะบางคนนะครับมันไม่ขึ้นแจ้งเตือน เยอะนะครับบอกเลยนะครับขึ้นแจ้งเตือนบ่ฮอด สิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง ขึ้นแจ้งเตือนประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะจากหนึ่งร้อยนะครับ นี่แหละเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมต้องรอนะครับ ถาพ่อหยังนะครับเพราะบางคนนะครับ เพราะบางคนเพิ่งเข้ามาก็มีบางคนไม่แจ้งเตือนก็มีนะครับ เจ็ดเด้อเจ็ดมาแล้วพี่น้อง <laughs> เจ็ดอะไร อ่าเจ็ดหยังพี่น้อง มันจะดังหรือยังเนาะเจ็ดตัวนี้นะครับ ไม่รู้จะดังหรือยัง เลขอะไรดังอ่ะทุกคนตอนนี้เลขอะไรดังพิมพ์ขึ้นมาหน่อย อ่ะตัวหน้านะครับเป็นเลขเจ็ดครับเพจอื่นยิ่งคุยนานกว่าอาจารย์อีก <laughs> นะฮะแมนบอผมก็บ่อยากโว้โดนก็นี่ดอกพี่น้องนะครับอาจจะเริ่มทยอยให้เลยแล้วกันเนาะ นะครับจะเริ่มทยอยให้เลยแล้วกันนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาฝากแชร์ด้วยนะฝากเอิ้นเข้าเจ้าพร้อม นะครับนะแนวทางให้ฟรีจ้ะให้ฟรีเนาะ กลุ่มก็ให้เขาฟรีพี่น้องนะครับมีแต่แนวฟรีๆเนาะ เจ๊บางออนนะครับเจ็ดสี่เจ็ดแปดดังคักนะครับ ดังอยู่บ่ <laughs> ดังที่บอกอ่ะคุณขวัญจิตนะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ก็ดังนะครับโอ้ย ผมคิดว่านะครับเลขเจ็ดนะไม่ ไม่ใช่แค่เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดครับผมบอกเลยนะถ้าขึ้นด้วยเลขเจ็ดดังหมด นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับใครที่ชอบเลขเจ็ดนะเออไปยิบไปจองไว้เลยนะครับลอตเตอรี่เด้อ ไปยิบไปจองไว้เลยพี่น้องลอตเตอรี่นะครับนะเอาเจ็ดไว้ก่อน เจ็ดสี่ปิดแล้วนะครับ ไม่มีครับไม่ใช่ไม่ใช่ นะเจ็ดอะไรครับ เจ็ดหยังพี่น้องมักเจ็ดหยังเอาพี่น้องมักเจ็ดหยังไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดสี่ครับ อันมาเดี๋ยวทางไหนเนาะเจ็ดสี่นี่เนาะ สงสัยเลขดังนะครับดังมากจนอั้นจนปิดนะครับเนาะ ถ้าเลขดังนะครับแนะนำไปหาลอตเตอรี่เด้อนะครับนะ เอาเลขเจ็ดไว้ก่อน เจ็ดนี่ยังสร้างมั่นเอาเจ็ดไว้ก่อนผมก็เชื่อว่างวดนี้นะครับ เจ็ดไหลพี่น้องนะครับจังได้เจ็ดก็ต้องมา บ่มาในหลักนะครับบ่มาในอ่า บ่มาในหลักร้อยนะครับบ่มาในหลักร้อยก็มาในหลัก <coughs> หลักสิบนะครับ สิประมาณนั้นเลยเด้นะครับสำหรับเลขเจ็ดนี่ผม ผมส่งมากอยู่ <laughs> เอางวดนี้นะครับงวดนี้นะเฉพาะหน้าไลฟ์สดเลยนะครับ เอาเจ็ดไว้ก่อนพอลอตเตอรี่เอาเจ็ดไว้ก่อน เจ็ดอะไรก็ได้ทุกคนเจ็ดอะไรก็ได้นะเอาเจ็ดไว้ก่อนนะครับงวดนี้บอกเลยไม่ตัวฟันก็ตัวก็ตัวรองนะครับไม่ตัวเด่นก็ตัวรองนะเจ็ดนะครับ อันนี้บอกหน้าไลฟ์สดเด้อ <laughs> มากบ่มากจังไดคิดเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ อ่า นะครับอ่ะก่อนอั้นนะครับหนึ่งธันวาสองห้าหกสี่จ้ะเป็นเลขตัวนี้นะครับ เจ็ดแปด แปดเจ็ดนะครับ บ่ต้องพิมพ์คำว่าอั้น เพราะรู้ๆกันอยู่ <laughs> บ่ต้องพิมพ์บ่ต้องพิมพ์คำว่าอั้นนะครับอ่ะทุกคนไม่ต้องพิมพ์คำว่าอั้นเพราะรู้ๆกันอยู่นะเลขเจ็ดมันแน่นอนอยู่แล้ว เลขเจ็ดแน่นอนอยู่แล้วนะครับไม่ต้องพิมพ์เลย นะเพราะรู้ๆกันอยู่ <laughs> เพราะรู้ๆกันอยู่นะครับเจ็ดแปดแปดเจ็ดไม่ต้องพิมพ์คำว่าอั้น เอาคำอื่นแทนคำว่าดังก็ได้เอา <laughs> นะลบคำว่าอั้นนะเอาคำว่าดังมาใส่ นะ เพราะว่ารู้ๆกันอยู่ หาใส่นอกแบบนี้ <laughs> อยู่ไหนก็มีนะผมก็ไป อ่าผมก็เห็นอยู่นะครับเห็นอยู่นะเลขเจ็ด แต่เจ็ดแปดหาหาหายังไม่เห็น แต่เจ็ดแปดหายังไม่เห็นนะ นะครับเลขเจ็ดยังเหลือเยอะตอนนี้นะครับเลขเจ็ดยังเหลือเยอะ งวดนี้ผมชอบเจ็ดเหมือนกันนะครับไม่ตัวเด่นก็ตัวรอง นะครับจับเจ็ดไว้ก่อน นะ เลขเจ็ดช่วงนี้นะครับที่ผมเห็นเจ็ดอะไรเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดอะไรอ่ะ เจ็ดเจ็ดเก้านี่บ่เหลือแล้ว เจ็ดแปดผมก็ยังท่านได้เห็น ที่ผมเห็นนะครับที่ผมเห็นอ่า ผมไปวัดเมื่อนี้นะครับผมเห็นเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดอะไรอ่ะเจ็ดสามเจ็ดสามก็ยังนะครับ วันนี้นะครับเจ็ดไว้ก่อนจ้า เจ็ดไว้ก่อนเด้อ อ่ะแคปไว้เลยครับ โอ้ยผมก็ลืมแคปบัดเนี่ย อ่ะโอเคผมแคปไว้แล้ว ชอบไหมได้อยู่ได้ไหมได้ไหม โอเคนะครับสำหรับใครที่ต้องการเลขสายด่วนนะครับสายด่วนเดี๋ยวผมลงให้วันสุดท้ายนะครับวันสุดท้ายก็นั่นแหละวันที่สามสิบนะครับสายด่วนก็คือด่วนนะครับเนาะ สายด่วนก็คือด่วนนะครับด่วนด่วนไล่ด่วนด่วนมากๆนะครับ <laughs> สายด่วนก็คือสายด่วนนะครับเดี๋ยวผมลงให้วันที่สามสิบใครอยากได้จิ้มลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่มได้เลยนะครับเนาะ เพื่อเป็นการลดเสียเวลาพี่น้อง นะครับบางคนนะติดงานไม่ค่อยมีเวลามาดูไลฟ์สด อันนี้แนะนำเลยแล้วกันเนาะนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่มก็ไม่เป็นไร กดกดไลค์กดติดตามไว้นะครับถ้าผมมีแนวทางเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะออกมาให้ทุกคน นะครับ ตามนั่นพี่น้องนะครับผมพอรู้นะ ผมรู้นะครับว่าหลายๆคน เข้ากลุ่มไม่ได้ทำไม่เป็นนะครับ นะมีคุณแม่ผมหลายคนเลยนะครับทักมาว่า แม่เข้ากลุ่มบ่เป็นเฮ็ดบ่ได้นะครับผมพอเข้าใจอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะ ไม่ใช่ว่าจะไม่ให้นะครับทุกคน ไม่ใช่ว่าผมจะไม่ให้หน้าไลฟ์สดนะครับผมให้ นะครับผมให้ทุกคนเลยนะครับเพียงแต่ ขอให้ผมได้ลงให้คนในกลุ่มก่อนนะครับ โอเคบอพี่น้องนะครับเพราะว่าสายด่วนมันมาก็ มันมาสี่ทุ่มพุ่น มันมาสี่ทุ่มพุ่นพี่น้องนะครับเออผมอะไรสดสี่ทุ่ม ผู้ใดสิเบิ่งผม ผู้ใดสิเบิ่งผมแม่นบ่นะครับเออแนวทางมาสี่ทุ่มนะครับ <laughs> ไลฟ์สดสี่ทุ่ม ดีไม่ดีผมเปิดไลฟ์สดมานะครับคนคนจะถึงร้อยคนไหม <laughs> ผมยังไม่รู้เลยเพราะผมยังไม่เคยไลฟ์สด ช่วงเวลานั้นเพราะว่ามันดึกนะครับแล้วผมก็ สี่ทุ่มผมก็เหนื่อยแล้วเนาะนะครับมันเป็นเวลานอน อ่า อาจารย์หล่อยิ้มน่ารักมากค่ะขอบคุณครับผมคุณ อ่า โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะใครที่ ใครที่อยากเข้ากลุ่มก็เข้าได้เลยนะครับนะให้เข้าฟรีครับ ไม่ต้องเฮ็ดหยังพี่น้องนะครับ อ่าใช้นิ้วนะครับใช้นิ้ว